เพราะน้องคนเก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
ไหนเคลียร์ตรงคำว่าตรง เคลียร์นี่ดิ อยากว่าไว้อยาก
อยากว่าเอ้ยอยากว่าอยากว่า
สาวจันเอ้ยค่อยนี่บ่อยากเว้า
สาวจันเอ้ยค่อยนี่บ่อยาก
เว้า
บ่อยากเว้า
อยากเว้าอยากเว้าอยากเว้า
โอ้ยนอนอ่ะ สาวจันเอ้ยค่อยนี้ ค่อยนี้บ่อยากเว้า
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 ค่อยนี่บ่อยากเว้า
ค่อยนี้บ่อยากเว้าสาวจันเอ้ย
ตาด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 า
สาวจันเอ้ยค่อยนี้บ่อยาก
สาวจันเอ้ยมันอ้ายหรือค่อยเนี่ย
นี้บ่อยากเว้า อันเอ้ยอายนี้บ่อยากเว้า
อายนี่บ่อยากเว้า
สาวจันเอ้ยอายนี้
บ่อยากเว้า
อายนี้บ่อยากเว้า อยากเว้าอยากเว้าอยากเว้า สาวมันมองไม่อยากสำรองเพราะน้อง
และไม่อยากสำรอง
ไม่อยากสำรองถูกแล้วค่ะ พ่อน้อง
อวดเก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
ช้ำอีกทีดิ คงนอนร้องเพลง
หัวนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
หัวใจช้
ำหัวใจช้ำ
มันต้องมาเนี่ย หัวใจช้ำ
อะไรค่ะ
หัวใจช้ำ
เอาใหม่ดิต้นเลย แต่แบบรวมๆมันได้แล้วล่ะแต่เราเอาแบบเลิศ
ใช่ต้องเลิศ
เอาแบบเลิศคือตอนนี้ได้แล้วแต่ไม่พอ
วันนี้วันอังคารเองนะยังได้ขนาดนี้เลยอ่ะลูกเสีย
ช่วยเคลียร์ด้วยไม่เคยร้องอ่ะอะไรก็ไม่รู้ว่า
ตึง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 
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความเช้าแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญโศกรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลาย้ำเขาบาหนีนั่นนะค่อยนอสาวจันเจ้ากำกบซองไปบ่ล้อมกำสะเบิดทุกท่า ทุกท่าไว้ทุกท่าทุกท่า จำเนื้อ
เขากินแล้ว
ได้แล้ว
ตอนนี้อายคนวังดี
คอยเตือนคอยอ่านเจ้าจันคนงามเจ้าเขียนให้ดีเขากินแล้วนี้กันผม
โอ้บาดมาก อาจารย์คนงามเจ้าเกียรติให้พี่
สาวจันคนงามเจ้าเขียดให้พี่เขากินแล้วนี้ทั้งโกพอวอพอวอโอ้ยพอวอพอวอ
คนงามเจ้าเกียรติ เขากินแล้วหนีกลางโก พอวอโอ้ยพอวอพอวอ
วอ
เออ
เขารอจังมันสมหัวอกเจ้าตรงสมใจไอายเดหัวอกเจ้าเพศสม
หัวอกเจ้าเพ
หัวอกเจ้าเพศสมใจฉันหัวอกเจ้าเพศสมใจอายสมใจอาย
หัวอกเจ้าเด พอใจ หรือยังสาวจัน
ยากมากครู
เก่งมากเลยต้น
เก่งมาก
เก่งมากเลย
3 วันอะ2 วันครึ่ง
โอ้ยกูลืมเนื้อพี่แนน
อย่าไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเราไม่ลืมเนื้อเราไม่ลืม
ให้ดูก่อน ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ดูก่อนก็ได้
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเธอชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญโศกตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ได้จำเขาป่าหนีนั่นนะไปนอสาวจันเจ้ากำโกทองให้เขาลองจนเจ้าเบิดทุกตา ทุกท่าไว้ทุกท่าทุกท่าเขาเป็นแล้วแม่นเจ้านี้อายคนมังดีคอยเตือนคอยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเขียนให้พี่กินแล้วนี้กังกูพอวอ
กินแล้วหนีกลางอก
พอวอไว้พอวอพอวอเขาหล่อจังแม่นสมหัวอกเจ้าตรงสมใจอายหัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเพสมใจอายสมใจอายพอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันใจใหญ่ ไปเห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง นอนนั่งเศร้าก็มองหัวใจก็จังมาไป กันลาที่ฉันหน้าตารับเด็กคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่พออยากเว้า อยากเอาอยากเอาอยากเอา
สาวจันเอ้ยคอยนี่บออยากเว้า
สาวจันเอ้ยค่อยมีบออยากเว้า
อยากเว้าโอ้อยากเว้าอยากเว้า
อยากเว้าสาวจันเอ้ยค่อยมีบออยากเว้า
คอยนี่บอ สาวจันเอ้ยคอยนี่บออยากเว้า
คอย
นี่บออยากเว้า
สาวจันเอ้ยค่อยมีบออยาก
คอยนี่บออยากเว้า
คอยคอย
คอย
นี่บอย
สาวจันเอ้ยค่อยมีบออยากเว้า
เออคน pronounce โอเคป่ะคะ <laughs> pronounce โอเคนะคะคอยนี่บออยากเว้า
อันนี้เป็นแบบว่าหมอลำ
เป็นหมอรำ สาวจันเอ้ยคอยมีบออยากเว้าอยากเว้าก็อยากเว้าอยากเว้า ใช่ไหมคะเออใช่ไหมคะใช่ใช่นะ
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
คอยนี่บ่อยากเว้า
อยากเว้า
อยากเว้า คอยคอยคอยนี่บอยอยากเว้า
สาวจันเอ้ยคอยนี่บ่อยากเว้า
อยากเว้า
อยากเว้าอยากเว้าให้เธอเศร้าแม่นมนมอง
เออแล้วขอตรงนี้ด้วย พอใจหรือยังสาวจันทร์หรือฝันหาชายคนใหม่
คนใหม่
แล้วคนใหม่
คนใหม่
คนใหม่เออโหยหวนชวนให้สงสารชวนให้
ชวนให้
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 ลูกทุ่งหน่อยนิดนึงชวนให้
มันอ่านดี
ไม่อ่านชวนให้
คิดว่าเป็นไห่อะ ไม่เมื่อไหร่อะ
ชวนให้
เออ
ชวนให้ให้ให้ โชยโหยหวนชวนให้สงสารเฝ้าบ้านท้องนับวัน
จะใหญ่
วันจะใหญ่
ไว้วัน
เห็นหน้าอนงคอยหายไหววัน
ไม่ใช่
งง
เห็นหน้าอนงคอยหายไหววัน
เห็นหน้าอนงคอยหายไหววัน
เออ ไหว
วัน เธอเป็นเมียดีที่ฉันต้องการ